เสียงหัวเราะแบบนี้
ฟังเงียบๆไม่ต้องแสดงออก
สไตล์การเล่าเรื่องที่มีเอกลักษณ์
ไม่ไกลเนาะเดินนะเพลินๆเดินดีเนาะสนุกสนุก ทั้งกัญชาทั้งฝิ่นทั้งยาเส้นเอาเหนื่อยมากเหล้าเหล้าต้มอีกกึบหนึ่งเอาไปกึบโอ้โหแม่งร้องเพลงเดินเลย สบาย
ความสนุกแบบฉุดไม่อยู่
เอาดอกสโนไม่มีจะบานละดอกงิ้วดอกจานไม่มีใจ
และความซาบซึ้งประทับใจ
มีวาสนาได้เจอทุกท่านอีกเป็นฝันที่ไม่คิดว่า จะเป็นจริงแต่ว่ามันก็เป็นจริง
การกลับมาอย่างมีความหมายในแบบ New Normal พบน้าหมู พงษ์เทพกระโดนชำนาญกับคอนเสิร์ต สามร้อยหกสิบห้า วัน ฉันคิดถึงเธอ รอบเดียว วันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มแสดง สิบหกนาฬิกาตรง ณ สยามภาวลัย รอยัลแกรนด์เธียเตอร์ ชั้น หก สยามพารากอน จำกัดเพียง เจ็ดร้อย ที่นั่ง บัตรราคา สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีแจกหน้ากากผ้าข้อความคิดถึงบ้านที่หน้างาน ซื้อบัตรได้แล้วที่ ไลน์ at Classy Records สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สอง หก สาม สอง หก หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สาม ผลิตโดย Organized by Classy รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายตัดแบ่งให้ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก และ Classy for Friends กองทุนเพื่อคนอาชีพนักแต่งเพลงที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ในวันที่เราต่างต้องการพลังใจ อย่าลืมมาพบกันให้ได้ มาร้องเพลงวันเวลาร่วมกัน
นั้นยังมี สิ่งสดใสในคืนเดือนดับ รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบกวน ยามคุณราวรันจวนก็จะหวนแสงหิ่งห้อย รอยเรื่องรองในคืนข้างแรม